สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเก็บตกข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเย็นวันที่ 26 เดือนกันยายนนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้อง Signal ทองคำสกุลเงินนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ดีมาได้เลยนะครับ JJ Go Signal VT Market กับโปรโมชั่นใหม่ครับ Trading can be easy ใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ We Trade in Trust We Trade ครับกับโบรกเกอร์ที่ Free Spot ทองคำและ Silver ทุกประเภทบัญชี FX Pro Trade ได้กับโปรครับ เทรดกับโบรกเกอร์อันดับหนึ่งของโลกได้แล้วในวันนี้ FX Pro Trade ได้กับโปร Forex for you ครับทางโบรกฝากประชาสัมพันธ์มานะครับ ตอนนี้เขามีโปรใหม่ใครที่ชวนเพื่อนภายใต้ลิงก์ IB ของนักลงทุนในวันนี้จะได้รับทันทีครับ 50 US ดอลลาร์ XM ครับเปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที 30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินนะครับ สวัสดีนักลงทุนครับ เดี๋ยวเรามาดูบทความตัวนี้กันนะครับ เปิดคำอธิบายเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าส่งผลต่อประเทศอื่นๆอย่างไรสำนักข่าว AP รายงานเชิงวิเคราะห์ถึงผลกระทบจากค่าเงินดอลลาร์สหรัฐที่แข็งค่ามานานกว่า 1 ปี หลังจากเมื่อวันศุกร์ที่ 16 กันยายนที่ผ่านมานะครับค่าเงินดอลลาร์ขึ้นไปแตะระดับสูงสุดในรอบ 20 ปี เทียบกับดัชนีสำคัญที่วัดค่าสกุลเงินหลักทั้ง 6 สกุล รวมไปถึงยูโรและก็เยนของญี่ปุ่นนักลงทุนมืออาชีพหลายคนยังคาดว่าดอลลาร์นั้นจะยังไม่อ่อนค่าลงในเร็วๆนี้นะครับค่าเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นส่งผลกระทบต่อทุกคนแม้กระทั่งผู้ที่ไม่เคยออกจากพรมแดนสหรัฐนี่ก็คือสิ่งที่ขับเคลื่อนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐให้สูงขึ้นและก็ความหมายสำหรับนักลงทุนและก็ครัวเรือน เงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นนะครับมันหมายความว่าอย่างไรโดยพื้นฐานแล้วขณะนี้1ดอลลาร์ซื้อสกุลเงินอื่นได้มากกว่าที่เคยเป็นมาก่อนกรณีเงินเยนของญี่ปุ่นเมื่อปี 2564 ถ้า1ดอลลาร์แลกเป็นเงินเยนได้ประมาณ110 เยนแต่ตอนนี้แลกได้143 เยนซึ่งมากกว่า 30% ถือเป็นหนึ่งในการเคลื่อนไหวที่ใหญ่ที่สุดที่ดอลลาร์สหรัฐทำเมื่อเทียบกับสกุลเงินอื่น ดัชนีดอลลาร์สหรัฐซึ่งวัดค่าดอลลาร์เมื่อเทียบกับยูโร เยน และสกุลเงินหลักอื่นๆได้เพิ่มขึ้นมากกว่า 14% ในปีนี้จึงทำกำไรให้นักลงทุนได้น่าประทับใจเมื่อเทียบกับการลงทุนชนิดอื่นๆซึ่งส่วนใหญ่น่าจะผิดหวังเช่นหุ้นของสหรัฐเนี่ยร่วงลงไปมากกว่า 19% บิตคอยน์ร่วงลงกว่าครึ่งและทองคำก็ร่วงลงมากกว่า 7% ครับ คำถามต่อมาก็คือว่าทำไมดอลลาร์สหรัฐถึงแข็งค่าขึ้นเพราะว่าเศรษฐกิจสหรัฐนะครับกำลังไปได้ดีกว่าที่อื่นแม้ว่าอัตราเงินเฟ้อจะสูงแต่ตลาดแรงงานในสหรัฐยังคงแข็งแกร่งอย่างน่าทึ่งและในด้านอื่นๆของเศรษฐกิจเช่นภาคบริการที่มีความยืดหยุ่นซึ่งช่วยชดเชยความกังวลเกี่ยวกับอุตสาหกรรมที่อยู่อาศัยที่ชะลอตัวลงและส่วนอื่นๆของเศรษฐกิจที่ไปได้ดีเมื่ออัตราดอกเบี้ยต่ำในทางกลับกันนักลงทุนสหรัฐคาดหวังว่าธนาคารกลางสหรัฐจะปฏิบัติตามคำมั่นที่จะคงอัตราดอกเบี้ยไว้โดยหวังว่าจะลดอัตราเงินเฟ้อที่เลวร้ายที่สุดในรอบ 40 ปีความคาดหวังดังกล่าวช่วยให้พันธบัตรอายุ 10 ปีของกระทรวงการคลังเพิ่มขึ้น 2 เท่าตัวเป็น 3.44% จาก 1.33% จากปีก่อน แล้วใครล่ะที่สนใจเกี่ยวกับในเรื่องของตัว bond yield หรือว่าอัตราผลตอบแทนตัวนี้ ก็คือนักลงทุนที่ต้องการสร้างรายได้จากเงินของตัวเองมากขึ้นและผลตอบแทนจากสหรัฐที่ดึงดูดใจนักลงทุนจากทั่วทุกมุมโลกธนาคารกลางชาติอื่นๆขึ้นดอกเบี้ยแข็งกร้าวน้อยกว่าธนาคารกลางสหรัฐเพราะว่าเศรษฐกิจเปราะบางกว่าเท่านี้นะครับนับตามปัจจุบันเนี่ยธนาคารกลางยุโรปก็ขึ้นอัตราดอกเบี้ยในระดับสูงสุดนับตั้งแต่เคยมีมาเลยก็คือ 0.75% แต่เฟดเนี่ยขึ้นด้วยอัตรานี้มาติดต่อกัน 3 ครั้งแล้วส่วนหนึ่งเนี่ยเนื่องจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรอายุ10 ปีทั่วไปในยุโรปและก็พื้นที่อื่นๆของโลกให้ผลตอบแทนที่ต่ำกว่ากระทรวงการคลังของสหรัฐอย่างมากยกตัวอย่างเช่นในประเทศเยอรมนีครับให้ผลตอบแทนแค่ 1.75% และก็ 0.25% ของประเทศญี่ปุ่นเมื่อนักลงทุนจากเอเชียและก็ยุโรปซื้อ US Treasury หรือว่าตัวของตราสารนะครับพวกเขาก็จะต้องแลกเปลี่ยนสกุลเงินของตนไปเป็นดอลลาร์สหรัฐซึ่งมันแปลว่าอะไรมันแปลว่ามันก็จะยิ่งทำให้ดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าขึ้นมาครับ คำถามต่อมาดอลลาร์แข็งค่าเนี่ยช่วยให้นักท่องเที่ยวชาวสหรัฐใช่หรือเปล่าครับ คำตอบคือใช่นักเดินทางชาวอเมริกันในโตเกียวที่ใช้จ่าย 10,000 เยนสำหรับอาหารค่ำจะใช้เงินน้อยกว่า 23% เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาด้วยเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าอย่างมากในปีนี้เมื่อเทียบกับทุกอย่างตั้งแต่เปโซอาร์เจนตินาปอนด์อียิปต์ไปจนถึงวอนเกาหลีใต้ คำถามครับช่วยเฉพาะคนรวยที่เดินทางไปต่างประเทศได้หรือไม่คำตอบคือไม่ครับเพราะว่าค่าเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นนั้นยังช่วยให้นักช็อปในสหรัฐโดยการควบคุมราคาสินค้านำเข้าและก็ผลักดันให้เงินเฟ้อลดลงเช่นเมื่อค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าเมื่อเทียบกับเงินยูโรบริษัทต่างๆในยุโรปจะทำเงินยูโรได้มากขึ้นจากยอดขายทุกๆ1ดอลลาร์ด้วยเหตุผลดังกล่าวพวกเขาจึงลดราคาดอลลาร์สำหรับผลิตภัณฑ์ของตัวเองลงและก็ยังคงทำเงินยูโรเท่าเดิม ราคาสำหรับการนำเข้านะครับลดลง 1% เมื่อเดือนสิงหาคมเมื่อเทียบกับเดือนกรกฎาคมหลังจากการลดลง 1.5% ในเดือนกรกฎาคมเป็นการบรรเทาบางส่วนท่ามกลางอัตราเงินเฟ้อที่สูงขึ้นของประเทศราคานำเข้าผลไม้ถั่วและเปลือกบางชนิดลดลง 8.7% เป็นต้นโดยลดลง 3% จากปี 2564 เงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นนะครับยังรักษาราคาสินค้าโภคภัณฑ์ได้โดยทั่วไปนั่นเป็นเพราะว่าน้ำมันทองคำและอื่นๆมีการซื้อขายในสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐทั่วโลกเมื่อค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าเมื่อเทียบกับเงินเยนผู้ซื้อชาวญี่ปุ่นจะได้รับน้ำมันดิบน้อยลงสำหรับจำนวนเงินเยนที่เท่าเดิมนั่นอาจจะหมายถึงแรงกดดันต่อราคาน้ำมันที่น้อยลง จะมีเพียงผู้ชนะ จากเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าใช่หรือไม่คำตอบคือไม่ครับบริษัทในสหรัฐอเมริกาที่ขายในต่างประเทศเห็นว่าผลกำไรของพวกเขาลดลงอย่างเช่นบริษัท McDonald's นะครับรายรับลดลงเนี่ย 3% ในช่วงฤดูร้อนจากปี 64 แต่ถ้ามูลค่าของเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงรายได้ของบริษัทก็จะสูงขึ้น 3% ขณะเดียวกันบริษัท Microsoft ระบุว่าการเปลี่ยนแปลงมูลค่าสกุลเงินตราต่างประเทศลดลง 595 ล้านดอลลาร์จากรายรับในไตรมาสล่าสุดทั้งนี้นะครับบริษัทอื่นๆหลายแห่งได้เจอสภาวะเดียวกันถ้าค่าเงินดอลลาร์ยังคงแข็งค่าต่อเนื่องก็อาจจะส่งผลต่อกำไรในบริษัทที่มากขึ้นตามข้อมูลของ FactSet ระบุว่าบริษัทในดัชนี S&P 500 มีรายได้ประมาณ 40% จากนอกสหรัฐอเมริกา ค่าเงินดอลลาร์มาจากไหนครับเป็นคำถามสุดท้ายการเคลื่อนไหวที่ใหญ่ที่สุดของเงินดอลลาร์เนี่ยอาจจะอยู่เบื้องหลังแต่ผู้เชี่ยวชาญหลายคนคาดว่าเงินดอลลาร์จะยังคงแข็งค่าต่อไปจากรายงานเกี่ยวกับอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐแสดงให้เห็นเลยนะครับว่าคณะกรรมการของเฟดยืนยันความมุ่งมั่นในการรักษาอัตราดอกเบี้ยให้สูงขึ้นจนกว่าจะเสร็จสิ้นในการทำลายอัตราเงินเฟ้อที่สูงของสหรัฐแม้ว่าจะทำลายการเติบโตทางเศรษฐกิจทั่วโลกก็ตาม คนก็เลยมองว่าค่าเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับมันเกิดจากธนาคารกลางสหรัฐนั่นแหละครับนักลงทุนครับแล้วก็จากกระแสเงินทุนที่ไหลเข้าสู่ตลาดตราสารหนี้ของสหรัฐอเมริกานะครับนี่คือบทความที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟังครับนักลงทุนครับขอบคุณครับ